แอน สิเรียม เคลียร์ประเด็นนนนี่ถอยห่างสามี เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มพอล งามวัฒน์ที่อายุห่างกันถึง สิบเจ็ด ปีไปเมื่อช่วงเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับน้องนนนี่ นนลนีย์ ลูกสาวคนสวยของแม่แอน สิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์ และเมื่อช่วงสถานการณ์โควิด เจ้าตัวก็ได้กลับมาอยู่เมืองไทย แต่ดูเหมือนความสัมพันธ์ของลูกสาวนนนี่และสามีจะสะดุด เพราะ เพราะเมื่อเข้าไปดูใน อินสตาแกรม ก็พบว่านนนี่ได้ลบรูปคู่สามีออกจาก ไอ จี แล้ว พร้อมกับโพสต์แคปชั่นเศร้าๆลงในสตอรี่ด้วย Ask me คนโสด และ Broke Again ด้วย จนหลายคนสงสัยว่านนนี่และสามีกำลังมีปัญหากันหรือเปล่า หรือจะเลิกกันแล้วหรือเปล่า ซึ่งนนนี่ก็ได้ออกมาเปิดเผยสั้นๆว่าทั้งสองคนอยู่ในช่วงเวลาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองก่อน และให้เวลาคิดทบทวนกำลังรู้สึกเช่นไร กับชีวิตคู่ในตอนนี้ ยืนยันว่ายังไม่เลิก แต่ถอยคนละก้าวเท่านั้น ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงนั้นยังไม่ขอตอบล่าสุด แอน สิเรียม ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมสื่อมวลชนถึงประเด็นของลูกสาวว่า ลูกสาวเพียงแค่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ยังไม่ได้เล่าเชิงปรึกษา ยังไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้น ส่วนเรื่องลบรูปใน ไอ จี นั้นอาจจะเป็นแค่งอนกัน ยืนยันว่ายังไม่ได้เลิก แค่ถอยกันคนละก้าว และแม่ก็เป็นคนที่สาม เลยไม่อยากจะเข้าไป เพราะเป็นเรื่องของคนสองคน และไม่อยากจะเกินเส้นของลูกสาว สภาพจิตใจในตอนนี้ปกติดี และยังบอกลูกเสมอว่าการแต่งงานคือการเริ่มต้นชีวิตคู่ของจริง เชื่อว่าแม่ทุกคนเป็นห่วงลูก เราไม่ใช่แม่ที่คอยจะบงการชีวิตของลูกทุกเรื่องในตอนนี้ลูกก็โตแล้ว เชื่อในการตัดสินใจของลูกและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ